เนี่ย
สวัสดีท่านเลยนะครับ
หนูโดนหนูโดนมันจมเนี่ย
วันนี้เราจะพาพี่บ่าวนก
เมื่อวานเนี่ยนะ
มะขามเมื่อคืนมะขามหวาน
ไปซื้อรถคันใหม่
มะขามบอก
ออกรถแต่ละทีก็ข้าวก็ยังไม่กินเนาะ
อยู่ข้างในไปดูดิ
ฮะ
ดูเลย
เอ้าแม่ทำไมกี่เขาวะ
บอบอพ่อแม่ไปให้มันเมื่อวาน
ยังไม่ล้างหน้าอยู่
โอ้โห
เมื่อวานนี่บอก
ใช่
นะเนี่ยนะ
เมื่อวานไปให้
กินข้าวก่อนแล้วแม่อาบน้ำก่อนนะเบื่อเดียวบ่ฟ้าวดอก
พ่อไปเอาต้นไหนนี่บอก
อย่าไปข้าว
มะขามหวาน
ต้นทางหลังต้น
ดื้อ
เบียร์
อืม
ส้มนี่
อันนี้ต้นส้มเบียร์ดูมะขามแม่ อันนี้ไว้ทำไม่นั่นเนาะ
หืม มะขาม
มะขามเปียกนะ
ขามเปรี้ยวตัวนี้
นี่ อันนี้ไว้ทำมะขามเปียก พ่อเก็บมะขามหวานไม่ให้เมื่อวาน
โอ้โห
น่านี่
อยู่ในครัว
มะขามหวานนะมันหล่นลงมา กินหนูหมู
ครับแม่
กินดูที่หวาน
ทำไมมีใครขึ้นเนาะ
เหรอ
อืม
ไม่มีใครขึ้น โอ้ยผู้ใดจะขึ้น แม่ให้หนูไปขึ้นบ่
ไปขึ้นเลย
ตกมาตั้งแต่
มาลองชิมดูดิพี่นัทเอานี่
ยายเท่าหัวเราะ
พี่นัทเอาลองชิมดูนี่
ยายเท่าหัวเราะ
มะขามหวาน
ยายยายเท่าขำตกมาตั้งแต่นั้นนะยายเท่าเนาะ
อืม
บอดักตกมาตั้งแต่นั้นแหละ
ยังไงนกเบิ่งเงินในบัญชีวะน่ะ
ยายเท่าหัวเราะ
กินข้าวไปเนาะ เอาพอพอว่าเข้าไป
เดี๋ยวไปกินข้างหน้าแม่ไปกินข้างหน้าเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าว
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไปออกรถแล้วก็มาเลย
บอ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 ต้องกินข้าวกับหนูก่อนแม่ไม่มีทางหรอกถ้าแม่ไปกับหนูอาทิตย์หนึ่งนะพ่อเนาะฮะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นแม่ไม่ไปนะ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม
ออกรถแล้วก็มา แม่กลัว
กลัวอีหยังบ่
หลานมา หลานมากรุงเทพก็คอยก็ยังไม่เห็นเลย
เออ เออ ไอหลานน้อยมา
แม่กลัว
เดี๋ยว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 ก็ได้เจอแต่คุยวิดีโอคอลกันละเอา
เอาเลย
มึงแปลงเขี้ยวอันนี้ไม่เอาหรอเพราะอืมหวานเอ้ยหวานนะเบียร์
อืมอันนกอ่านหน้าหรอมาเลย
ต้นไหนเนี่ยพ่อ
บ่ใส่ขา
น้องว่า
ไป
ยาวนะไอ้
หลังบ้านไปนู้น
เออใส่ขายาวอ่ะ
ก็ ไปห้วยทราย
เอาแบบนี้ป่ะ
อืม
ว่าแต่เขามีเงินไอ้เนาะ
อืม
อืม
อืมคนเข้าไปเนี่ยเท่
ต้นที่บักขาพันธุ์สีทองนี่มันยังไม่สุก
อร่อยนะพันบางทรายพ่อบอก
อืม
ข้างหลังมีห้วยบอกพ่อ
มัน นี่
ที่มีนกมันไปนั่งอะนะ
นี่เราไล่แต่เศร้านี่เราไปนั่งเศร้านี่
นั่งนะบอกเฮ้ยไปดูกันบ้างไหม
อืม อืม
ไม่ต้องไปกดเอาแม่ไปดูห้วยไหมดูหลังบ้านพี่นกเป็นไงเหรอหึมันเป็นปลาอืมแซ่บอ่ะพ่อ
มันเป็นป่าเนี่ย เราก็จะไปอะไรเงี้ยครับ รอบรรยากาศ
กินอร่อยไหมเนี่ย
ไปดูอยู่เรื่องกับพ่อเดี๋ยวพ่อจะไปทำทางให้
โอ้หมักฮุง
ที่
หมักฮุงก็เจ้าตัว
พ่อ
อืม
พ่อจะไปทางแล้วก็
อืม
ทำทางลงไปให้
เบียร์
หมักฮุงผู้ใดนี่
พ่อจะถางให้แล้วก็ทำทางลงไปให้นะเบียร์
อืมไอ้หมักฮุงผู้ใดนี่หมักฮุงเฮาบ่นี่
เราไปถ่ายกัน
หรือหมักฮุงเขานี่
ลงไปเที่ยวคนก็ลงไปนั่งเล่นอากาศอากาศเย็น
อืม
อืมใครมาหาเราเยอะรถจอดเขาต้องรู้จักเราแน่เลยเขาจอดรถ
อืม
อืม
ตั้งแล้ว
อืมต้องหาคำแม่ดู
นั่งรอตรงนี้นะครับ
พ่อคิดว่า
อึ๊บ
พ่อคิดว่าหนูไปนานว่านานแค่อาทิตย์เดียว เดี๋ยวยังจะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยว
ไม่นกหายังไง
อืมพี่นกจะไปคาราบาวด้วยไหมเนี่ย เอาไปให้หมดเด้อบัตรประชาชน เย็นนี้จะจับของฝันกันพ่อที่บ้านไปกินที่บ้านเด้อจับปีใหม่กันเลี้ยงปีใหม่
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับน้องเบียร์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เอาวะ ปีใหม่ไปกินกับหนูเด้อจับสลากเสื้อให้ซื้อมาไม่ใส่ เอาแขนยาวบ่ซื้อมาให้ตัว
สัก
เอาอีกบ่
สักแขนว่าอยู่
มีตัวเดียว
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ของเบียร์ด้วยนะครับ
มีแค่ตัว
ทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวหนู
ซื้อไม้สอง
ดันๆนะฮะห้าร้อยไลค์นะครับสี่
เบียร์กี่นาทีแล้ว อืม
โอ้ยหกนะเอ้ยหกแล้ว
หกแล้วบอก เอาแปดโหลดซะพอพอเนาะเอางั้นเบียร์มีแบงค์ห้าร้อยใบปะ
จากวันเดียวพ่อจะ
มัน
เรือนก็โลกนะ
ไม่มี
พ่อจะเอาหมาย
เบียร์
นะแม่
จับไก่ให้กิน
เรือนแม่ก็โลก
ถ้าละประมาณนี้
เย็นนี้บอก
นะ
นะตอนเย็นนี่
เมื่อไหร่ ตอนเย็นหรือตอนไหน
ตอนเย็นมันจับไก่ไม่ได้
แซ่บเด้
ตอนเช้า
อืม จับไก่เลยบอกพ่อ
จับไก่นะไก่ไก่บ้านนะไม่ใช่ไก่พันธุ์นะ
บอก
อืม
ไก่พันธุ์มันไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อไก่บ้านอร่อย
ต้อง
ไอ้หนูกินอย่างกาแฟแล้วอมจิน
ต้องไก่บ้าน
พ่อพ่ออย่าไปจับไก่ตัวใหญ่นะ
นี่แม่กาแฟดูดิ
เอาเลยแม่เบียร์
ก็ตัวใหญ่ไปใส่
นั่นแหละคนละ
บ่ค่อยกินกาแฟเลย
แม่ไม่กิน
โลก
ใจสั่น
ตัวโลไอตัวยักษ์ไปไหนไก่ยักษ์สามโล
ใจสั่นเลย โอ้โห
นี่แหละตัวหนึ่งมันหายแล้วมันหายไปไหน
ไม่รู้สามโล
พอแล้ว
โถก่อน
กาแฟเศร้าเนาะมันเศร้านี่
หมามันกิน
โถก่อน
เอาหมด
โซไม่รู้นะมาจะหดผักหวานมาจะหดผือดัก
เอาแม่ผักหวานเป็นปะ
ก็พอท่านป่งก็หดไว้ยังไม่ตายจะใส่เสื้อตัวไหนนะ
ทำอย่างเนี่ย เย็นไว้นะโยมต้องมองหน้านะโยมจ้ะ
เสื้อผ้าเพ นะ พี่สาวซื้อเสื้อมาสี่ตัวว่า
ซื้ออะไรให้
พี่ชายไม่ยอมแต่งตัวมีแต่ใส่ชุดเก่า
อืม
เออ แล้วยอมไหม
ฮะ
แล้วมันยอมใส่ไหม
ไม่รู้แต่ขึ้นไปดูข้างบนน่ะ
เหรอ
อืม
เชื่อพี่นกน่ะมันก็สามลาว แต่มัน
อ่า
ชอบใส่ของเก่า
เออบอบอบอเศรษฐี
อืม
ๆฮะ
ผ้ากิริ้วห่อทองแม่เขาผ้ากิริ้วห่อทอง
สวัสดีพี่หนูนา
ปล่อยเขา
พี่หนูนามาด้วยวันนี้เด้อ
ปล่อยเขาผ้ากิริ้วห่อทอง
เดี๋ยวพาพี่นกไปซื้อรถก่อนเด้อ
ผ้ากิริ้วห่อทอง แม่เดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาเทศหนูนะ
ฮะ
เย็นไว้โยม เย็นเย็นโยม
ไม่แม่สอนมั้ง
เดี๋ยวฮะ
ฮะ
แม่พาพูดมา
แม่พาพูดบอก
พูดอะไร
เย็นไว้โยม
แม่ไม่เคยพูดนะ
เอาเหรอ
เออไปเอามาจากไสก็ไม่รู้ เดี๋ยวเนี้ยพอหนูทำอะไรหน่อยก็เย็นไว้โยม
อันนี้หลวงพี่ได้เนี่ยหลวงพี่
แม่ไม่เคยนะ
หลวงพี่ครับ
ท่านจะไปบวกเลยใช่ไหมหลวงพี่ เย็นไว้โยมยิ้มไม่มีเสียงตอบเรา
แม่แม่จะเอากางเกงก่อน
อืมเอาไหมเอา
แม่หนูยังไม่ได้ติดผ้าม่านให้แม่เลยเด้เนี่ย
เออเดี๋ยวก่อน
เราทำก่อนเนาะ
อย่างนี้เขาก็เอามาเต็ชุดอย่างนี้เขาเอามากี่ตัว
โอ้พี่หนูนา
อืม
เขาก็ทิ้งไว้ว่า
กำลังซื้ออันนั้นบ่
เขาไม่เห็นพี่ชายเขา
ให้เบียร์กำลังถ่ายคลิปอยู่
แม่
แต่งตัว
ไหนดูกางเกงแม่ดิโอ้หนูชอบดิกางเกงเนี่ย
หืม
อ่ะก็มีมีหลายตัวเนาะ
เออ อ๋อ ของหนูมันเป็นจุงกระเบนนี่มันเป็นกางเกงใส่รถเร็วๆนะ
พี่หนูนาซื้อของขวัญยังไปซื้อเด้อของขวัญ
นา
เยอะ
ฮะ
ของเจ้านะต้องสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
เอ้ย
ของคนอื่นสะของเอื้อยนะ ใครได้ไปคุ้มของเอื้อยสี่ร้อยกว่า
หัวหน้าเจ็ดออกสี่ร้อยเขาซื้อสามพันสามพันพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะสามพันบอเขาไอ้นี่เลือกเอาแมวมาจับฉลากก็ได้ เอาสักตัวว่าแมวอ่ะ
บ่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 
เอาแมวมาจับฉลากเอาวะ
บ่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 
เจ้า
ไม่เอาดอกแมวน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าสักตัวนะเจ้าสักตัวบอก
ไม่เอาแมว
โอ้
โอ้ยแม่แต่งตัวสวย
รับเผารถใหม่ไปที่สกลนครเบียร์ไม่รู้ร้านไหนเลยแม่เป็นร้านไหนแม่
โอ๊ยไม่จะใส่ตัว ฮะ
อืมร้านไหน
ไปไปร้านไหน
อึ่ง
อึง
ตัวเอง
อึ่ง อึ่ง
อึงกุยเฮง
ทางเข้าน่ะ
ทางเข้าสกลนครอืม
ทางเข้าสกลบ่ ทางเข้าสกล
เพราะว่า กกตูมเขาจะออกอยู่
อึ่ง
พ่อไข่
ที่นู้น
อึ่งกวยเฮง
เออ
โอ้ยไปเบิ่งมาแล้วบ่
บ่ได้ไปเบิ้งเด้อที่ไปหาเด้อมันเบาเบ็ดเพลือวะ
พ่อพ่อ พ่อกินในนี่หมดแล้วหนูขอกระป๋องดิ
เพราะว่าเบียร์ก็ไม่รู้ร้านนะ
หมดยัง
ว่าอยู่ตรงไหน
กระป๋อง
อยู่ตรงทางเข้ามันจะติดป้ายใหญ่
อยู่ตรง
เดี๋ยวเด้อ
เขาจะถูกให้
จ้า
ปั๊มน้ำมัน
ๆ โอ้ยแปลกระตัวหนังสือแค่นี้นี่
บ่โอ้แถวๆปั๊มน้ำมันบ่ทางเข้า
ตัว เออแล้วช่างเขา
สกลนั่นบ่ทางแยกไปไปไปผ่านบ่
อะ โอ้ยนี่นะ
ผมเป็นติดธนาคารกรุงไทยนะนะ
โอ้
ใกล้กับกรุงไทย
โอ้แต่มันในเมืองแล้วนะสามแยกแล้วมันบ่
เออก็เมืองนั่นแหละ
เออสามแยกแล้วซะ
ก็เมืองนั่นแหละ
เอาตรงตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนั่นแหละเว้ย
ครับพ่อตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน
เออ มันสกลแล้ว
หม้องใด
อ่าทีนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะพาพี่นกออกรถก่อนนะครับเนาะ
พันปั๊ม ตัวในเมืองบ่มีปั๊มน้ำมันนะ
อยู่ใกล้
เร็วๆนะโยม
อืม
ครับ
เอาไปเลยไม่ไปนะบี
นี่แหละมีแต่นี่แหละแม่
ทะเบียนบ้านบอก
อ้ายใส่ทะเบียนบ้านนำบ่
แล้วก็ไปดาว
ใส่แต่ว่าบัตรประชาชนนำบ่
เอาแต่บัตรประชาชนก็ได้
อืม
ทะเบียนบ้านใช้มาเดีย
บ่เผื่อไว้เอาเอาเผื่อไว้
ใช่นะใช้ใช้
อ่ะก็เอาไปเพื่อไว้
เดี๋ยวหนูลืมพี่นกเอาไป
เอา
อืม
ทะเบียนบ้านเพราะว่าเป็นเกษตรสมบูรณ์จะมันจะง่ายอยู่
ใช่
อ่าเอาโอเคโอเค
แล้ว
ไม่ถ้าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนต้องเอาไป
อ่าทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอา.